เมื่อวานพี่แปมไม่ยกไงแต่หนูอ่ะพี่แปมมาเล็กกว่าหนูอ่ะเพราะหนูเป็นคนกล้ามใหญ่ไงหนูซ้ำนี่แล้ว <laughs> ไม่ใหญ่เท่าแขนทำแทนไม่ได้นะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะได้ดูนะ <laughs> ไม่ยอมใช่ไหมพี่แปมไม่ยอม <laughs> ไอเดียนี้หนูเป็นคนคิดหนูต้องเป็นคนทำก่อนนะพี่แปมเดี๋ยวพี่แปมไปทำตามเดี๋ยวหนูให้เลยหนูไม่จดลิขสิทธิ์นะพี่แปมเอาไปทำตามเลยนะ <laughs> บอกแล้วอย่าชวน <laughs> อย่าโอเคโอเครับทราบนะใหญ่เท่าแขนนะคะรับทราบ <laughs> วันนี้เรื่องเราจะคุยเรื่องความใหญ่นะคะ <laughs> ใครใหญ่ขนาดไหนนะส่งมาค่ะเดี๋ยว Laddawan <laughs> เมื่อวานคุยเรื่องตรดนะคะ วันนี้มาคุยเรื่องใหญ่กันนะคะ แขนใหญ่นะคะทาริก laughing thank you so much ทาริกโอเค <laughs> yeah this power up ด้วยใหญ่ดีนะอันนี้แค่ปลายนะคะทุกคนนี่หัวอยู่ตรงเออไม่ใช่นี่อันนี้คือหัวนะคะแล้วอันนี้คือปลายนะคือลำนะอันนี้ก็ใหญ่นะคะทุกคน <laughs> ชอบแหละนี่ก็ชอบแหละ <laughs> ก็ชอบแหละ แล้วเธอว่าไงอะโก <laughs> ชอบ เอ้ยอย่าชวนคุยเรื่องแบบนี้นะมันยาวนะทุกคนแล้วไปจนแบบว่าเดี๋ยวไลฟ์สดไลฟ์สดนี้จะติดเหลืองนะจ๊ะ <laughs> มันยักยา <laughs> มันยักยาอะไร <laughs> มันยัดยาเหรอ <laughs> I don't know what it mean แหมโกแหมโกเดี๋ยวพี่แจ๋วจะมาโกโกโชว์แขนให้ดูหน่อย <laughs> โอ้ my god เออเล่นกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ได้สนุกพอหอมปากหอมคอนะคะ3 ชั่วโมงแล้ววันนี้ก็3 ชั่วโมงพอ ยอมยอมพี่แบมบอกยอม ก็อันนี้หัวนะคะอันนี้หัวนะคะแล้วก็ลำอยู่นี่นะคะจะบอกให้ <laughs> เอาจริงๆอ่ะแขนใหญ่กว่าสากของตัวเองนะจ๊ะจะบอกให้ พี่จี้ผมบอกว่าเหมือนช่องเอาหน้าไลท์มีดวงตาหลักสิบพอเปิดช่องสองกีตาร์มาเป็นร้อย200เนาะใช่ใช่ใช่จริงๆ <laughs> แต่พี่เขาบอกแล้วว่าชั่วโมงดวงตาแล้วก็ไลค์เยอะมากนะแต่ชั่วโมงเขาแบบว่ามันไม่โอเคเหมือนยอดไลค์กับยอดจอยอดดวงตา โกหัวเราะหัวเราะอะไรหัวเราะแขนใหญ่กว่าสากใช่ไหม <laughs> อย่าปลุกนะเช้าเช้า ตาเหลือกเลยนะจ๊ะจะบอกให้เจอแขนพี่แจ๋วไปนี่ตาเหลือกเลยนะจ๊ะทุกคน <laughs> หนูนี่บอกคุยอะไรกันคุยอะไรกัน <laughs> พี่แจ๋วเดี๋ยวแจ๋วจัดสองสากตั้งชื่อตอนให้นะโอเคได้เลยเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนพี่จี้โปมจัดมาให้หนูเนาะ <laughs> ให้หนู สักวลีสิคะขอวลีเด็ดๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนรูปไปนี่ด้วย <laughs> เพราะว่าหนูถ่ายรูปแล้วแต่หนูแบบว่าวันนี้ดีไม่ดีนะดีจะดีหรือไม่ดีนะหรือยังไงนะแต่ว่าหนูถ่ายรูปไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะทำหน้าปกและใส่วลีลงไปนะคะ สากหันษานะโอเค หรือว่าจะเอามาอุ้มไลฟ์สดดีไหมเอาไหมทุกคน เด็กน้อยอย่างนูริฟังไม่เข้าใจนะคะ Laughing so you very well thank you เน่เน่sorry I can't to read ทุกคนอุ้มสากแล้วก็ไลฟ์สดดีไหมโอ้มันน่าจะได้อยู่นะสัก เดี๋ยวเอามา <laughs> เอามาเล่นก่อน รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยโอ้ยมันหมุนสากหมุนทุกคนสากหมุนค่ะสากหมุน แขนใหญ่กว่าสากวะนะก็จริงๆนะ นี่แล้วก็ผูกโบนะคะทุกคนค่ะสากเราก็ไว้ตำน้ำพริกนะคะโป๊กๆนะคะไม่นะ เอาจริงเหรอพี่อัญญาเคยทำเหรอคะนี่ทุกคนนะคะสากผูกโบของ Laddawanpatour สากไม่ใหญ่นะคะแต่แบบว่าลำสวยนะคะเรียวสวย ขอกดอัดหน่อยนะให้มันอยู่